ไอ้เง่า
ฮะ
สตางค์หื้อไป 200 แล้วมีไหนน้ำพริกอ่องฮะ
ก็เดี๋ยวผมว่านี่กำเดียวกะ
แล้วมันได้ไม่ได้กิ๋น
โอ้ ก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋น ก็เดี๋ยวก็ลงไปละ
ห้าชิ้นยัง
บ่เมิน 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 มันไปเหลือปัญญา
สตางค์หา 200 แปลว่าไปซื้อนี่มาบ้าน แล้วมันได้ไม่กิ๋น
กำเดียวก็ได้กิ๋นละ ใจ๋เย็น โอ้
กำเดียวห้าหยัง
โอ้ ลุงชัย ตึงบ่ไปไหนเลยกา
เออ
โอ้ มีสตางค์
มา
ฮะ
ฮาฮักมัน หมูฮา
โอ้ เลี้ยงดีแต๊ดีว่าด้า
เออ
นักแกเฮ้ย โอ้ ดีดีดี แล้วบ่ต้องเซาะว่าหากิ๋นเน่อ อยู่ในกรงหมูเนี่ยเน่อ บ่ต้องเยียะหยังฮักเลียดละ
ยากอะ
กับข้าวแมลงเนี่ยบ่มีหยังสักอย่างเน่อ หื้อบอกเหลือก็หลายถ้วยละตะวาละ เหลือก็หลายถ้วยตะวาเนี่ย
หื้ออยากกิ๋นน้ำพริกอ่องอะ
โอ้โห ซื้อเอาบ่ได้อีกอะ เฮาซื้อเปิ้นเอาบ่ได้อีกอะ มันง่ายอะ
มันง่าย แป๋งกิ๋นนะลำ
แป๋งกิ๋นลำ
เออ
โอ้ ลุงชัย บ่าเดี่ยวมะเขือส้มมันแปง กิโลเป๋น 300-400 ใหญ่เงี้ย
แปงจะมันหยัง
ใจ๋ป้ำด้า
เออ
นะขนาด อ่ะ ก็ซื้ออะ ซื้อมาเนี่ยบ่
เออ
มันแปงเต้าใดจ้างมันอย่า
จ้างมัน
แต่ผมสามารถลดต้นทุนได้นะ ลดต้นทุนได้ จากตี้ว่าลุงชัยจะซื้อกิโลเป๋น 300-400 อะ แต่ผมสามารถลดต้นทุนให้ได้เลย
เออ
สตางค์มีเหรอ เอาตังค์มาเลย เอา ไป เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำแล้ว โอ้ น่าฮักขนาดเลย น้ำลายย้อยปดๆ ปดๆ เนี่ย
ถิงซื้อมาหื้อครบเน่อ
เออ
ตึงมะเขือส้ม ตึงจิ๊นหมู
200 เนี่ยนะ
เออ
โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปก่อนเนอะ
เออ
เออ เดี๋ยวมา
ไปเลย เดี๋ยวหื้อเลี้ยงหมูนี่
โอ้ย ผู้ชายจะกิ๋นอย่างตึ๊กเตื้อเนี่ยมันเป๋นตุ๊กตลอดเลย เป๋นตุ๊กตลอด
ไอ้เสม มีไหนน้ำพริกอ่องฮะ
โอ้
ไปกิ๋นมาจกดินเนี่ยอย่างนี้
ได้กิ๋นนี่ได้กิ๋นล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ละ ได้กิ๋นนี่ได้กิ๋นล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ละ อย่างไรอ่องหันเลี้ยวๆ
แล้วมัวก็จกดินเนี่ย
โอ้ ของใครอยากกิ๋นน้ำพริกอ่องมาใจ้กะ
เออ สตางค์ฮะก็วิ่งไปละ แล้วมัวก็จก
ก็เนี่ย น้ำพริกอ่องลุงชัยเนี่ย
น้ำพริกอ่องแห่จกดิน
โอ้โห ก็บอกว่ามะเขือส้มมันแปง เนี่ย ผมซื้อมา ผมจะไปหว่านเนี่ย
แห่ยิงหยัง
แลงนี่ก็จะได้กิ๋นแล้วกันลุงชัยก่อน
ไอ้เง่า
ฮะ
สตางค์หื้อไป 200 แล้วมีไหนน้ำพริกอ่องฮะ
ก็เดี๋ยวผมหว่านนี่กำเดียวกะ
แล้วมันได้ไม่ได้กิ๋น
โอ้ ก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋น ก็เดี๋ยวก็ลงไปละ
แห่ยิงหยัง
บ่เมิน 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 มันไปเหลือปัญญา
สตางค์หา 200 แปลว่าไปซื้อนี่มาบ้าน แล้วมันได้ไม่กิ๋น
กำเดียวก็ได้กิ๋นละ ใจ๋เย็น โอ้
กำเดียวแห่หยัง
มันตุ้ยขนาดนี้ผมเลี้ยงหื้อบ่ ผมเลี้ยงหื้อบ่ หว่านก่อน หว่านก่อน หดน้ำก่อน เดี๋ยวได้กิ๋นแล้ว ลุงชัย ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น บ่มีปัญหาสักอย่างเลย ใจ๋เย็นเน่อ เดี๋ยวฝากกำ กำ กำ เอาปากกาไปก่อน เดี๋ยวผมจะหว่านกำเดียว เนี่ย หดน้ำหดหนองเนี่ย น้ำพริกอ่องลุงชัยล้วนๆ เนี่ย โอ้ แล้วนี่จื้อหยัง จื้อหยัง
คั่วแห้ง
คั่วแห้ง โอ้ น่าฮักมา เดี๋ยวก็เดี๋ยวได้กิ๋นละ เดี๋ยวผมหว่านก็เดี๋ยว วันพูกก็ออกหน่วยมาแล้ว อันนี้เวย อันนี้เวย พูกก็ออกหน่วยแล้วเนี่ย หว่านก่อน หว่านก่อน มา อุ้ย ตุ้ย แต่ว่าขออุ้มกำได้ก่อน
เออ เอา
ขออุ้มกำ น่าฮักน่าจังนะ ตุ้ยอะ โอ้โห น้ำลายย้อย เดี๋ยวผมเลี้ยงหื้อบ่
เออ
เลี้ยงหื้อเนาะ
เอาไปเลย เอาไปเลี้ยงเลย
เอาไปเลี้ยง กิ๋นนมหรือยัง
กิ๋นแล้ว
โอเค
หาป้อนหน่อยกี้แล้ว ยิงป้อขี้ปุ๋มมาเนี่ย
เฮ้ย แหม นี่เว้ย หอมอย่างนั้น ไอ้พริกลาบอะ
เออ
หอมพริกลาบ เฮ้ย โอ้ย ตาย รับละ รับงองแงง งองแงง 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 โอเค เดี๋ยวป้อไปเลี้ยงเอง น้ำพริกอ่อง โอ้ย จวบจวบ จวบจวบเลย อื้อหือ สุดยอดเลย อื้อหือ มานี่เลยมา น่ารักน่าชัง
A few moments later.
ไอ้เสม มีไหน น้ำพริกอ่องฮะ
มาละ ไอ้หน้าเกียกกีบ
มีไหนน้ำพริกอ่อง
โอ้
ให้คิงไป 200 ละ ก็คิงยังบ่เยียะเตื้อ
โอ้ ก็มันยังบ่ได้เก็บมะเขือส้มเตื้อนะก่า ลุงชัยไปเก็บมะเขือส้มกั๋นก่า มาแล้วก็เก็บ ถ้าใค่อยากก็ไปเก็บมะเขือส้มมา
ก็คิงก้าปลูกตะกี้
โอ้
มันจะออกแล้วก่า
สายพันธุ์นี่บ่ต้องกั๋ว ตดยังบ่หายเหม็นเตื้อ มาถึงหน่วยไว้เพน่ะ ไปเก็บมา สตางค์ไม่ห้ามก่อ เดี๋ยวผมจะไปซื้อพริกตวยมา เอาสตางค์มา
มีละ
บ่ อ่ะ ไปได้
หาเหลือนี่ 60 หาไว้ซื้ออย่างอื่น เนี่ย
เอามา 40 เอามาแค่ 40 ผมจะไปซื้อพริก แล้วลุงชัยไปเก็บมะเขือส้ม อ๋อ
แล้ว 200 กี้มีไหน
ก็ผมซื้อมะเขือส้มมาละ ซื้อไปหว่านละ หมูนี่บ่ต้องห่วง มา
โอ้
เดี๋ยวผมจะรวดเดียวกั๋นนะก่า ตึงหมูตึงเหมือเนาะ เดี๋ยวรวดกั๋นตึงหมู
แล้วมะเขือส้ม
ไปเก็บ
หว่านตะกี้มันจะออกแล้วก่า
เออ ไปเก็บเลย เจื้อผมไอ้กำ ไปเว้ยๆ เข้าใจ๋ ไปมาแป๋งต๋าล็อกแรกล็อกแรก
ไป คิงไปซื้อ
อ๋อ ไป
ไป
เดี๋ยวผมไปซื้อพริกมาหว่านกำเดียว
ปาดโธ่ มะเขือส้มพันธุ์อะหยังวะ มันหยังบ่ใหญ่บวยบ่ะ โอ้ ปลูกตะกี้บ่ได้ ยังบ่ออกกวยบ่ะ หาได้กิ๋นนะบ่ น้ำพริกอ่อง คิงมันแน่พ่องไอ้เสม ว่านตะกี้บ่ได้ คิงผ่อนะ มันหยังมาออกกูเอ้ยบ่า
โอ้โห น้ำลายปุ๊หมด เฮ้ย เอานะ หวานจิ้วๆ กำแล้วกะ โอ้ย ตางอ่องงอนี่เจ้าเนี่ยอย่างกิ๋นดีฮะ เดี๋ยวผ่อมันพูกหำกำเนาะ อ่องออมันนี่นะ พูกจะเอาแอบสักกำบ่า อันนี้ขอจัดเมนูต๋ำน้ำพริกอ่องก่อน ตวยใจ๋ลุงชัยกำเนาะ
ไอ้เสม คิงนี่มันสุดยอด
โอ้โห เสมจัดให้ จัดให้
คิงผ่อเนี่ย เปลี่ยนไปเล่น ไปเล่น
แม่น
ปลูกตะกี้บ่ได้นะ
แล้วดูนี่ตวย ดูนี่ตวย เป๋นไงบ้างครับ ผมบอกแล้วเหรอ อย่างใหญ่ตึงได้กิ๋น เสมจัดให้ จัดให้ อะจืบ
โอ้ยเสม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว